ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับรายการ Family Music Clinic เกษตรและสุขภาพครับรายการดีๆเพื่อพี่น้องท่านผู้ฟังผู้เอิ้นกันที่นี่เวลานี้ครับ8โมงมะเจ้าถึง6โมงมะแลง กับสปะเรื่องสปะราวเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องฮอร์โมนวัสดุอุปกรณ์การเกษตรนะเรื่องของวิธีการที่จะเพิ่มผลผลิตพริกบะเขือบะเต้าบะแตงมะม่วงลำไยสตรอเบอรี่ยาขึ้นยาสูบสปะมันสปะหอมสปะถั่ว ยางพารานาข้าวนะครับ หรือว่าเรื่องต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรถามมากับอกกับใจใครท่องใครถามบ่เข้าใจเชิงวิชาการนะครับเอิ้นมาได้ 0817643163 เอิ้นกันเข้ามาได้ 0817643163 ครับช่วงนี้หลังจากที่พายุฟ้าฝนผ่านไป อากาศร้อนนะครับก็จะเข้ามาแทนที่ <laughs> ครับแล้วก็คงจะเป็นสักระยะหนึ่งฝนก็จะตกแหมนะครับเพราะเป็นโดนประกาศไว้แล้วว่าเป็นหน้าฝนและที่สำคัญนะครับ ปีนี้เพิ่นว่ากรมอุตุฝนจะค่อนข้างเยอะ ฝนค่อนข้างเยอะนะครับมาเจ้าโดยฝนมาเจ้าเลยค่อนข้างเยอะตัว นะเนื่องมาจากสภาวะภูมิอากาศ ก็ดีนะครับนะก็ดีนะครับ ก็ไม้ก็ตอกพืชผักธัญญาหารก็ได้เจริญเติบโตดีแต่ว่า มันมาทีมันโอเวอร์เนาะบางทีก็นักลำไปน้ำท่วม นะหรือว่าเกินความจำเป็น นะแต่ถ้าได้ห่างก็ห่างเนี่ยนะก็พยายามบริหารจัดการกันไปนะครับพยายามที่จะบริหารจัดการกันไปนะครับ ครับช่วงนี้ บริษัทนิกรเทคโนโลยีการเกษตรเฮาเนื้อหอม <laughs> ก็มีบริษัทหลายๆบริษัทนะครับที่เป็นบริษัทขายตรงพ่อง นะครับนักธุรกิจที่ต้องการไปทำธุรกิจส่วนตัวพ่องนะครับมานะครับเจรจาและก็ทำ OEM นะกับบริษัทนิกรเทคโนโลยีการเกษตร OEM ก็คือจ้างผลิต นะจ้างผลิตนะครับช่วงนี้ ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเฮามาแรง นะบอกว่าไคโตแคล นะหรือว่าในกลุ่มของไคโตซานบอกว่าซูเปอร์จัมโบ้360หรือในสูตรของ อะมิโนกลูโคไคติน นะครับนะแม้กระทั่งน้ำบัดซักเนาะ <laughs> ก็ได้รับการ นะครับ สนใจที่ทำ OEM นะซึ่งช่วงนี้ก็ นะได้ นะทำสัญญากับนะบริษัท Big Food Big นะครับ Big Food นะครับที่จะทำ ผลิตภัณฑ์เสริมนะเสริมอาหารของพืชนะหรือผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร ก็ ล็อตใหญ่นะล็อตใหญ่นะครับเพราะว่าเปิ้นจะเอาไป นะครับเพื่อกับกลุ่มเกษตรของเปิ้นนะบริษัทนี้เปิ้น รับนะทำพริก นะปลูกพริกป้อนโรงงานทำซอสพริกทั่วประเทศนะบริษัทใหญ่ๆครับ ที่เปิ้นทำพริกนะบริษัทนี้ก็จะเป็น บริษัทที่ไปสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรปลูกพริกทั่วประเทศโดยเฉพาะทางอีสานนะหลายหมื่นไร่ นะแล้วก็ซื้อพริกแดงพริกสุกนะครับส่งบริษัทที่เปิ้นทำซอสพริก นะทำซอสพริกเนาะนะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าชื่นชมนะครับที่ได้ ลงไปหาเกษตรกร นะแล้วก็กระตุ้นนะครับมีโปรเจกต์นะครับเพื่อเกษตรกรได้ทำกันนะปีหนึ่งก็หลายหมื่นไร่นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ และยังบ่พอครับก็จะนะขยายไปยังนะพืชต่างๆโดยเฉพาะนาข้าวแถวอีสาน นะครับนาข้าวแถวอีสานนะครับอันนี้ก็ ในฐานะที่เป็นนะครับผู้ผลิตในฐานะที่เป็นนักวิจัยและพัฒนา ก็ดีใจนะครับนะที่พี่น้อง เกษตรกรจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรที่มาจากงานวิจัยนะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานั้นบ่ใช่ปุ๋ยนะครับนะบ่ใช่ปุ๋ยบ่ใช่ฮอร์โมนนะครับแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมที่สามารถช่วย นะในกระบวนการเจริญเติบโตและเพิ่มผลผลิตให้กับพืชนะครับอย่างเฮานะกะนะกินข้าวกินปลากินเนี่ยจีนเนี่ยถ้ามันมีวิตามินมันก็บอกให้ลำเนี่ยนะถ้ากินวิตามินไปปุ๊บมันก็ช่วยให้กินข้าวกินปลาได้หนักขึ้น น้ำหนักก็เพิ่มเร็วลักษณะเดียวกันก็นะทำให้ โอกาสของพี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มผลผลิตในสภาวะที่ นะครับต้นทุนต่างๆแปลงขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดี ครับนอกจากนั้นนะครับก็มีแหม 2-3 บริษัทที่เปิ้นเอาไปขายตรง นะไปขายตรงอันนี้ก็เป็น บริษัท MLM นะครับในภาคการเกษตร นะอันนี้ก็ดีขึ้นเนาะ ครับฉะนั้นก็นะครับโดยที่บริษัทนิกรเทคโนการเกษตรเรามีความถนัดทัดทีในเรื่องของการผลิต นะครับบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคน เจลกุหลานกากาแฟกา ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารต่างๆที่ท่านต้องการแปลงนะครับ เราสามารถที่ทำได้หมด นะกาแฟเครื่องชงดื่มชาตอนนี้มีชา 3-4 เจ้านะครับที่จ้างผลิตเอาที่จ้างเขาผลิต นะครับโดยที่มาตรฐานระดับโลกระดับสากลนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องอาหารคนเนี่ย นะเรามีมาตรฐาน นะครับระดับโลกระดับสากลตั้งแต่นะ GAP นะอันนี้เป็นมาตรฐานทางด้านการเกษตรการผลิต จากไร่จากสวนที่เราปลูก นะในเรื่องของสมุนไพรนะมี GAP มี FDA หรืออย.อันนี้เป็นมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานอาหารและยานะครับอย.
นะครับแล้วก็เมื่อได้อย.ปุ๊บมันก็เป็นได้มาตรฐานเกี่ยวเรื่องการผลิตตามกฎหมายคือ GMP ตามกฎหมาย แต่แค่นี้มันพอครับเป็นมาตรฐานในประเทศ นะถ้าบริษัทเราเป็นบริษัทที่นะครับผลิตและสามารถขายไปทั่วโลก ฉะนั้นมาตรฐานที่ระดับโลกระดับสากลเป็นความจำเป็นและ นะครับสำคัญอย่างยิ่งเขาก็เลยนะครับมีมาตรฐานที่สูงกว่านั้นคือมาตรฐาน GMP Codex นะ GMP Codex HACCP Halal และที่สำคัญนะครับคือ ISO 22000นะซึ่งเขามีมาตรฐานเหล่านี้มา 4-5 ปีแล้ว นะถือว่าเป็นอย่างที่เป็นความก้าวหน้าในเรื่องการผลิต นะเพราะว่าบุคลากรเขารุ่นใหม่ <laughs> ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ นะครับเป็นบุคลากรที่นะครับมีวิชาชีพนะครับ นะมีทั้งเภสัชกร นะครับนะมีทั้ง ที่ปรึกษาเป็นทันตแพทย์นะครับนะมีทั้ง ผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศก็คือมีความถนัดทันทีเรื่องภาษาต่างประเทศการ ติดต่อต่างประเทศนะครับบอกว่าวัตถุดิบนำเข้าการหรือส่งขายการหรือการทำตลาดต่างประเทศการเนี่ย เรามี บุคลากรนะครับที่ช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริมในด้านนี้ นอกจากนั้นก็มีบุคลากรในเรื่องของการทำ นะคลิปนะทำภาพยนตร์ในการโฆษณา อันนี้เป็นบุคลากรระดับฮอลลีวูด <laughs> เนาะเรามีนักวิจัยระดับชาติ <coughs> นะครับที่จะมาวิจัย <coughs> และพัฒนาสูตรต่างๆครับอันนี้คือสิ่งที่บริษัทนิกรเทคโนโลยีเกษตรเรามี นะครับแล้วก็เป็นที่ยืนยันการันตีและเป็นที่ รู้จักมักคุ้นกับนักธุรกิจที่เพิ่นมาติดต่อมีและเป็นความไว้วางใจ ฉะนั้นก็ฝากเนอะนะครับลูกหลานพี่น้องเกษตรกรหรือตัวพี่น้องเกษตรกรเองหรือว่า ท่านผู้ฟัง นะอยากจะมีธุรกิจที่มั่นคง นะธุรกิจที่ยั่งยืน sustainable นะครับ อย่างที่ผมว่านะครับธุรกิจที่มันจะยั่งยืนได้มันต้องมันมีอย่างนอกจาก อาหารและยา <laughs> อาหารและยาอาหารคืออย่างก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนั่นแหละครับ มันจดเป็นอาหารเสริมเนาะ นะคนเรามันต้องเรื่องสุขภาพอ่ะ มันมีความจำเป็นอยู่ละ นะเรื่องอาหารเรื่องของการเกษตรเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเขา 70% เนาะนะมีอาชีพการเกษตรทั้งเกษตรกร 100% และเกษตรกรแฝง นะเกษตรกร 100% ก็คือมีอาชีพเกษตรอย่างเดียวนะครับพี่น้องชาวบ้านเราเนี่ย ถ้าได้เป็นเกษตรกรแฝงก็มูครูบาอาจารย์ นะครับทำงานนิคมทำงานออฟฟิศ รับราชการนะครับ วันธรรมดาก็ไปเยี่ยการแมลงมาก็ปิกมาออกมาก็มาตรงไปดูลำไยไปดูสวนเสาร์อาทิตย์ก็ลงสวนอันนี้เป็นเกษตรกรแฝง รวมทั้งเม็ดหมดเบสเซ็ตลงจงมัน 6-70% นะครับและแห่งอย่างหนึ่งประเทศไทยเขาเป็นมียุทธภูมิชัยภูมิที่ดี นะแค่นกบินก่ายกับต้นไม้ออกตะโกนล่ะบัดเต้ากัน <laughs> บนตึกยังมี ต้นโพออกเลยอันนี้คือความสมบูรณ์ นะของพื้นดินในแหล่งสุวรรณภูมิของเขาเนี่ย มันคือสุดยอดนะสุดยอดนะครับ ฉะนั้นใครก็ได้ครับนะปลูกพืชลงไปในดินมันใหญ่หมดอะ ใหญ่หมด นะครับอันนี้คือเป็นข้อโชคดีของประเทศไทยนะ ฉะนั้นนะครับนะใครสนใจที่จะทำปุ๋ยใครสนใจที่จะทำอาหารเสริมพืชใครสนใจที่จะทำอย่างด้านการเกษตรนะครับเอิ้นมาได้เนาะ นะเอิ้นมาได้ครับเราจะไปกู้เป็นกิมเป็นที่ปรึกษา คือพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็พี่น้องนักลงทุนหรือนักธุรกิจ นะในกระบวนในส่วนการผลิตและก็ขายเองนั้นเราพยายามจะลดบทบาทลง นะครับลดบทบาทลงการจะเป็นผู้ขายนะครับเป็นผู้ทำการตลาดเองนะเพราะว่าลูกเขาหนักขึ้น <laughs> ลูกก็คือคนที่จ้างเขาผลิตเนี่ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น นะครับในตัวบทบาทของบริษัทก็พยายามจะลดนะลดในเรื่องการตลาดลงแต่ไปเพิ่มในเรื่องการผลิต หนักขึ้นเนาะ นะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับที่จะติดตามลามตัวผมเนี่ยบางครั้งบางทีเอ๊ะ วิทยุอาจารย์นิกรหายไปไหนเนี่ย <laughs> นะบัดนี้ไปหมดกำเดียวพยายามจะลดลงลดลงลดลง นะครับเพราะว่าการติดตามนะครับทางวิทยุเนี่ยนะครับบางทีมันน้อยลงเนาะ พอพี่น้องท่านผู้ฟังแฟนคลับส่วนใหญ่ก็ นะครับมีมือถือ นะจะติดตามอย่างสปะสเปดมันอยู่ที่มือถือหมดอะนะครับมือถือคือ everything นะมือถือนะคือ everything นะมือถือคือ everything คือมือถือคือทั้งหมดนะบอกว่าอย่างอยู่ในมือถือหมด นะญาติพี่น้องญาติตระกูลโหนะครับ อีป้ออีแม่อยู่ในมือถือหมดจะโทรหาใครก็หันไปหู้หันไปตัววะ นะ มือถือขึ้นธนาคารนะครับโอนเงินท่านซื้อของนี่ได้หมด มือถือคือร้านอาหารเนี่ยสั่งมันมาแล้วก็เดี๋ยวกำเดียวก็รอไอ้เสื้อเขียวมาละไอ้เสื้อสีชมพูมาละส่งเลยอ่ะ <laughs> นะครับนะมือถือคือเวทีนะเวทีคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตซอคอนเสิร์ตอย่างมีหมด มือถือคือมหาวิทยาลัยนะท่านจะองค์ความรู้อย่างอยู่ในมือถืออยู่หมด นะครับท่านสามารถเข้าไปในนะครับห้องสมุดของมหาวิทยาลัยทุกแห่งในโลกนี้ นะถ้าอ่านได้ <laughs> ถ้าอ่านภาษาอังกฤษได้ นะครับมีหมด นะมือถือคือ everything นะครับประเด็นนี้ก็เหมือนกัน นะ YouTube เนี่ยโอ้โหมีเป็นล้านล้านคลิปนะครับนะบอกว่าเรื่องดีเรื่องบ่ดีอยู่ในพัน พันหมดนะครับ เนาะฉะนั้นก็นะบริษัทนิกรเทคโนโลยีเกษตรเราก็พยายามที่จะทำคลิปขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องการเกษตรและเรื่องสุขภาพ นะถ้าพี่น้องอีป้ออีแม่นะครับทุกท่านเนี่ยพิมพ์ชื่อใน YouTube ดร.นิกรยาอินตาเนี่ย นะแล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์จัมโบ้เขียนจัมโบ้ไป อันนั้นขึ้นมาครับที่ผมมีเป็นหลายร้อยมั้ง <coughs> นะครับหลายร้อย บ่ว่าเรื่องสุขภาพเรื่องนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่ได้อู้ไว้ นะเรื่องของนะการเกษตรที่อู้ไว้ในคลิปเยอะมาก นะพิมพ์เข้าไปเลยครับแม้กระทั่งเพลงที่ผมแต่ง นะเพลงที่แต่งนะครับประมาณสัก10 กว่าเพลงเนี่ย เพื่อนนักร้องต่างๆของเราก็ลงไปใน YouTube นะบางเพลงนี่ก็เป็นหมื่นเนื้อคลิปนะที่เป็นไลค์นะบางเพลงก็400-500ก็แล้วแต่คลิปเหมือนกันบางคลิปสูงสุดนี่เป็นแสนนะครับที่คนดูผมเนี่ย บางคลิปก็หลักนะ20-30 คนแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณหลักพันนะ 5,000 6,000 หมื่นหมื่นปลายเนี่ยเรื่องปกติ อ่ะก็ฝากติดตามคลิปติดตาม Facebook นะครับ Facebook ผมเป็นสาระ นะครับอันนี้สัพพะโลโกวินัสสันตุนะครับ นะแต่ว่า Facebook ผมนี่มันมีจมนะ <laughs> อันนี้ชมคนนั้นจมคนนี้จมวาสนามันมี นะครับมีกับเรื่องของสัพเพเหระ อี <laughs> เขาแรงกับหยังอีเขาง่ายกับหยัง <laughs> ครับลงรูปลานเนี่ยลงวิชาการเนี่ยจัดรายการวิทยุครับ นะ Facebook ผมนี่จะบัดจม <laughs> บัดจมมันน้อยอกน้อยใจกับวาสนาก็ว่ากันไป อิดก็ว่าอิดนะครับนะก็ทำไปตามนั้นได้เกิดมาแล้วก็ทำไปตามหน้าที่ดีที่สุดนะครับบ่มีเนกาทีฟนะบ่มี ทัศนคติในด้านลบกับอะไรอย่างกับใครที่ไหน ทำไปตามหน้าที่นะครับนะถึงเวลาได้ทำก็ทำถึงเวลาได้ไปก็ไปเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับรายการ Family Music Clinic เกษตรและสุขภาพครับรายการดีๆเพื่อพี่น้องท่านผู้ฟังเนาะ นะครับเอิ้นกันได้ 0817643163 0817643163 ครับ เจ้านี้ก็มีพี่น้องเกษตรกรนะครับส่งรูปลำไยการทำลำไยรอบฤดูมาให้ดูนะก็ต้องขอบคุณนักๆครับเพราะว่าที่ใจตามสูตรของเรานั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา นะครับ 7-8-90% นะครับออกดอกระดับนั้นนะบางคนก็ใบแห้งน้อยก็กักซุปเปอร์คูณไป2 ลิตรซุปเปอร์ซีเอ็นกิโลดักแซบนะครับมาดึงใบดักแซบดอกนี้ถึงบุญขึ้นมานะครับแต่อย่างที่ผมว่าครับส่วนใหญ่ที่ทำตามสูตรเราเนี่ยติดตามลำตัวกันมานะครับส่วนใหญ่แล้วจะปรึกษาหารือกันก่อน นะแต่ว่าปรึกษาหารือแล้วจะใช้สารเฮาก็ใช้สารเฮาผมว่าแหละ นะบอกว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าทำให้มันตรงทำให้มันมีคุณการตัดสินใจจะทำสารนอกฤดูเนี่ยสำคัญที่สุดคือความพร้อมของลำไยความพร้อมและความสมบูรณ์ของลำไยนะฉะนั้นลำไยนอกฤดูต้อง3จุบขึ้นไปเต้าอันนะต้อง3จุบขึ้นไปเต้าอัน ซึ่งลำไยนอกฤดูจะได้3จุบเนี่ยนะครับมันต้อง16ถึง18 เดือน นะลำไยนอกฤดูบ่สามารถจะทำเดือนจนเดือนได้ปีแล้วเมษาปีนี้เมษาปีแล้วพฤษภาปีนี้พฤษภาไม่ทัน ไม่ได้จุบไปบ่เกิน2จุบนะมันถึงมาได้ครับลำไยโป่ง2จุบใส่สารฝนตกมาหมีใบไปลุบๆดอกไข่แซม เสี่ยงมากๆ จูบเดียวใส่สารออกดอกก็ออกครับแต่มันต่างไปมันไม่ได้น้ำได้เนื้อ น้ำหนักที่ควรจะได้หายไป3 เท่า นะลำไยต้นนี้แทนที่ได้100 กิโลถ้ามันออกเป็นดอก เสลี่ยมดอกล้วนลองถ้ามันปงจูบเดียวไม่เหลือ25 กิโลบ่เกิน30ครับแล้วลำไยถ้ามันบัดดกนี่นะลุ้น 2A ก็ถึงบ่ขึ้น แม่มันบ่เลี้ยง แปลกนะครับแปลกถ้าลำไยปุกไหนมี 50-60 แก่นนี่โอ้โหแทบทุกแก่นนะครับจะเป็น 2A แต่ถ้ามัน100 ปลายนั่นก็ว่าไปอย่างหมูมีลูกหลายไก่เป็นจอนต้องตัดพ่องไก่อย่างว่าก็ว่ากันไปอัดนักขึ้นไปไกลก็ว่ากันไป นะครับฉะนั้นลำไยที่จะ ใส่สารได้ นะครับ นอกฤดูต้อง3 จูบขึ้นไปเท่านั้นนะหรือว่าถ้าอู้ง่ายคือปีเว้นปี นะครับนะลำไยใส่สารนอกฤดูต้องปีเว้นปีหรือ16 ถึง 18 เดือนใส่สารเทื่อหนึ่งอันนี้สุดยอดครับ แบกกระสอบสารไก่ลูกเงือละลูกจะดอกละ <laughs> เนาะครับเมื่อมาได้คุณสมบัตินะครับปลูกได้3 จูบหรือ16 18 เดือนบ่อนะครับ นะต้องเตรียมต้นนะการเตรียมต้นคือการให้ปัจจัยทางดอกลดปัจจัยทางใบ เหมือนนักกีฬาได้ก็จะไปแข่งก็ต้องมีการฟิตมีการซ้อม นะครับเหมือนกันลำไยเหมือนกันครับถ้าเขายื้อมันออกดอกนะเขาต้องยื้อปัจจัยทางดอกลดปัจจัยทางใบ อีปอยแม่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่า สารคลอเรตเหมือนช่างแปลงบ้าน สารคลอเรตทำหน้าที่เหมือนศาลา เวลามันเข้าไปต้นลำไยปุ๊บเนี่ยมันมีหน้าที่ไปแปลงตาดอกของลำไย แต่ทีนี้มันจะแปลงตาดอกได้นักได้น้อยได้ดีบ่ดีขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่มีอยู่ในต้นลำไย อุปกรณ์ที่มันไปแปลงตาดอก นะมันคืออย่างพ่อครับหนึ่งคือพวกกลุ่มแป้งและน้ำตาลที่เป็นตัวส่งเสริมและเป็นตัวลดไนโตรเจนอันที่สองครับพวกกลุ่มฟอสเฟต นะกลุ่มฟอสเฟตครับอันเนี้ยครับมันจะทำให้เป็นอุปกรณ์ นะที่ไปแปลงดอก นะสารคลอเรตจะไปแปลงดอกของเรา นะครับเหมือนเขาจ้างศาลามานะกะ จ้างศาลามามีอุปกรณ์สักอย่างเนี่ย ศาลามันก็ไปพอหลังบ้านนะกะมีแต่ใดก็แปลงกันทั้งอันนะแต่นี่ได้ตึกกลายเป็นตูบเนี่ย <laughs> เนาะนะครับ ฉะนั้นเอาอย่างนี้ศาลามาแปลงบ้านเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้มันนะซื้ออันนั้นซื้อหินดินปูนทรายไฟฟ้ามัน หรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือนะครับจ้างเหมาคือเขาเตรียมในตัวเตรียมในอัน เหมือนกันครับการทำสารลำไยเนี่ย นะครับเขาต้องเตรียมต้นลำไยก่อนให้มันมี นะครับนะวัสดุอุปกรณ์ในตัวของมันพร้อมที่สารคลอเรตจะไปแปลงดอกให้ นะครับนั่นก็คือนะครับตัวสำหรับไปสร้างตาดอกและปัจจัยที่จะทำให้เกิดการสร้างตาดอก นะครับสร้างตาดอกได้นะครับฉะนั้นก่อนพี่น้องเกษตรกรจะทำสารหรือใส่สารเนี่ย นะครับหนึ่งนะต้องคุณสมบัติต้อง16 18 เดือน2ครับการทำสารต้องทำทั้งสองทางทั้งทาง ดินและทางใบ ใส่ทางบล็อกไนโตรเจนหรือใส่สารทางดินอย่างเดียวนะครับนะใส่ไนโตรเจนก็โอกาสเข้าทางใบได้ ใส่ก็ทางใบไนโตรเจนก็เข้าทางดินได้มันปอ ฉะนั้นนะครับเพื่อดีให้มันตัวก้นเฮามันฟังกำเฮากับวัดหัวตัวบุกหัวไม่ติ่งตัว <laughs> ใส่ดินตัวพ่นทางใบด้วยครับอย่างที่ผมว่าพี่น้องท่านผู้ฟังนั่นแหละ นะครับผมทำการวิจัยมานะลำไย นะครับ400 กว่าสวนนะครับที่ใช้เฉพาะทางดินเมื่อช่วง 5-6 ปีก่อนมาเนี่ย400 กว่าสวนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่แค่สารดินอย่างเดียวเนี่ย400 กว่าราย นะครับออกดอกดีๆนะครับ52 ราย 52% ลุ48ลุดีบ่ดีนี้ผมนับที่ออกดอกและติดหน่วยเกิน 70% นะครับเพราะเป็นช่วงที่มีกำไร นะถ้าพี่น้องเกษตรกรถ้า <coughs> ทำสารแล้วมันออกดอกและติดหน่วยต่ำกว่า 60% เนี่ยนี่คือปูตื่นแน่นอน นะ 2A มันต้องนะ 2A บ่เกิน 30% ตัว ถ้าพี่น้องเกษตรกรใส่สารแล้วออกหน่วยช่วง 60-70% 2A ประมาณ 30% นี่คืออยู่ตื่น เสียเวลาครับอยู่ตื่นแต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรใส่สารแล้วก็นะใส่สารครับแล้วมันออกดอกและติดหน่วยเกิน 70% ได้ 2A 30% ขึ้นไปอันนี้กำไรครับ นะครับยิ่งมันได้ 70 80 90% 2A 5 6 70 80 โอ้โหยิ่ง 2A ได้หน้าเกาะยิ่งได้กำไรเยอะ นะฉะนั้นมาตรฐานในการทำลำไยคือมันต้องออกดอกและติดหน่วยเกิน 70% และ 2A ต้องได้มากกว่า 30% นักที่สุดอันนั้นคือนะอบบาลาน <laughs> คือกำไรที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังฉะนั้นนะพี่น้องท่านผู้ฟังเนาะนะเวลาใส่สารลำไยต้องได้3จูบ2ต้องเตรียมต้นการเตรียมต้นคือการให้ปัจจัยทางดอกลดปัจจัยทางใบด้วยการพ่นซูเปอร์ CN 1-2 กิโล3เตื้อห่างกันทุก7วันถ้าลำไยบ้าใบใบเขียวดำขึ้นเลือดเนี่ย2กิโล3เตื้อ ถ้าลำไยบ้าใบเตื้อใดใบซอตอไอ้น่ะ1กิโล3เตื้อนะครับหลังจากนั้นก็คือพี่น้องเกษตรกร นะใส่สารหรือใส่ทางดินโดยพ่นทางใบตัว นะสารทางดินควรจะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตนะสาเหตุก็คืออย่างครับมันมาจากปุ๋ยความอันตรายมันมีน้อยอันตรายต่อรากต่อต้นลำไยมีน้อยแต่เนื้อคลอเรตมันมีน้อยกว่าโซเดียมคลอเรตนะโซเดียมคลอเรตนะครับไอ้โพแทสเซียมคลอเรต1กิโลเนี่ย นะ1กิโลมันมีเนื้อคลอเรตประมาณ6ขีดปลายนะแต่ถ้าเป็นโซเดียมคลอเรตเนี่ยนะครับ1กิโลมันมีเนื้อคลอเรตเกือบ8ขีด นะเกือบ8ขีดนะครับฉะนั้นมันมีนักกว่ากันอันตรายกว่ากันและที่สำคัญนั้นโซเดียมคลอเรตมันเป็นเกลือนะครับนะเราใส่สะสมในดินนักๆเกลือถ้ามันลงดินปุ๊บเนี่ยมันอยู่กับดินชั่วนิรันดร์ <laughs> คือ มันในน้ำก็จริงนะแต่ด้วยพันธะไฟฟ้ามันสูงมันจะกอดดินมันจะทำให้ดินเกมดิน ปฐมดินเนี่ยดินนี้เป็นดินกร่อย ถ้าฝนตกจะแจะดินน้ำกร่อย ปลูกอย่างก็บ่ขึ้น นะครับฉะนั้นบ่ควรจะเอาโซเดียมคลอเรตไปใส่ดินนะมันเป็นภาวะเสี่ยง นะครับฉะนั้นเอาโพแทสเซียมคลอเรตใส่ดินโซเดียมคลอเรตพ่นใบ2เตื้อแต่ถ้าง่ายก็ดร.ธิกรครับสารน้ำเมืองจันทร์สูตร2นะโพแทสเซียมคลอเรต solution อันนี้ใส่ดินและก็สารน้ำเมืองจันทร์สูตร1โซเดียมคลอเรต solution ทางใบจบ นะครับเอาน้ำมา200ลิตรเอานะครับสารน้ำเมืองจันทร์สูตร2 4ลิตรใส่เข้าไปได้กี่ต้นดูข้างแกลลอนนะถ้าเป็นในฤดูก็ได้นักไปเต้าหนึ่งถ้านอกฤดูก็ได้น้อยลงมาเต้าหนึ่งเนี่ยครับ แต่เฉลี่ยแล้วมันบ่แตกต่างราคาบ่แตกต่างจากใส่สารเป็นผงปอๆกันแต่ข้อดีคืออย่างมันเข้าเวยกว่ามันเทียบแล้วมันใช้สารน้อยกว่าขึ้นดีกว่าดอกดีกว่ายังหมอปอครับเขายังใส่คอเรเทลเปอร์ให้เรียบร้อยเร่งในการดูดซึมและเป็นประโยชน์กับดินแล้วก็พ่นสารน้ำเมืองจันทร์สูตร2ครับพอมีสารกันไหม้ให้เรียบร้อยและสำคัญเวลาพ่นนะครับ พ่นทางใบเนี่ยพ่นพอชุ่มยาโชคยาซ้ำ พ่นพอชุ่มยาโชคยาซ้ำจะไปย้อยปดมาได้นะครับมันไหม้สารคลอเรตเป็นสารในกลุ่ม strong oxidizing agent เป็นตัวดูดออกซิเจนอย่างแรง นะมันไหม้แล้วก็เรื่องใหญ่เนาะนะไหม้แล้วก็เรื่องใหญ่นะครับอันนี้สำคัญนะสำคัญเนาะ นะครับเอาสารน้ำเมืองจันทร์ใส่ทางดิน1ครั้งพ่นสารน้ำเมืองจันทร์สูตร1พ่นทางใบ2ครั้งหลังจากครั้งที่2ไป7วัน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 พ่นซุปเปอร์คูณเปิดตาดอกปิดตาใบครับซุปเปอร์คูณมันมีคุณสมบัติในการเปิดเฉพาะตาดอกบ่ได้เปิดตาใบ แต่ถ้าปุ๋ย13 0 46และไทโอยูเรียเนี่ยมันเปิดทั้งดอกทั้งใบถ้าตาดอกมีนักมันก็เปิดตาดอกนัก ถ้าตาใบมีนักมันก็เปิดตาใบนักนะมันเป็นนายทวาร13 0 46ไทโอยูเรียเป็นนายทวารเมื่อยิงมามันก็เปิดพระใจมันก็เปิดเนี่ยเขาก็ได้พระใจเขาก็ได้ไม่ยิงเขาบอกเขาได้พระใจแต่ มันเปิดหมดนะแต่ไอ สารน้ำไอซุปเปอร์คูณของผมเนี่ยมันเปิดเฉพาะ นะครับเปิดเฉพาะตาดอก นะตาใบแม่มันเปิดและยังบอกพอครับพอใส่ซูเปอร์ CN ไป นะซูเปอร์ CN เป็นโมโนแซคคาไรด์นะครับเป็นตัวที่ไปยับยั้งการโป่งใบ เพิ่มแป้งและน้ำตาลนะครับก็พ่นเข้าไปนะครับฉะนั้น ใช้ซูเปอร์คูณ 1-2 ลิตรถ้าใบลำไยงามเริ่มมากๆผิวคือลึก2ลิตรถ้าใบลำไยมางามกว่าลิตรเดียว นะครับซูเปอร์ CN กี่ลง7วันเตื้อ7วันเตื้อประมาณสัก 3-4 เตื้อครับมาเตื้อปัดต โต้ มันจะห้ามแผ่นดินกันออก <laughs> นะครับมันเรื่องอย่างดอกอูนั่นนะครับครับออกดอกมาปุ๊บก็พ่นซุปเปอร์โมนถ้าเป็นนอกฤดู2ครั้งปละถ้าในฤดู3เตื้อ นะเพราะในฤดูนะครับไอ้ตัวที่จะทำจักนำเป็นตัวปูมี2อย่าง1ตัวสารคลอเรต2ความหนาวแต่นอกฤดูมันมีก็สารคลอเรตที่จักไปเป็นตัวปูแต่ว่าความหนาวมันมีผล นะเพราะมันมาหนาวนะครับเนาะนะครับลำไยท่านก็จะติดดีนะครับ นี่คือลำไยนะครับนอกฤดูทำตามนี้ครับแต่ก่อนจะตัดสินใจโทรมาอู้มาเอิ้นเอาส่งรูปลำไยมาผมดูกัน ดีกว่ามันใส่สารได้5 6 7 10 วันแล้วมันบ่ออกแล้วมาเอิ้นหากันนี่โอ้อิด คนไข้ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ ICU แป๊บแสแป๊บแส <laughs> มาซ้อหาหมอวิเศษมันยากละ แต่ได้อู้ได้จ๋าได้ทัศนแสดงทัศนะให้ความรู้ในเชิงวิชาการกันไป ใจบ่ใจดีอย่างไรก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่าน นะครับอันนั้นก็โอเคส่วนใหญ่ไม่มีปัญหา นะส่วนใหญ่มีปัญหานะครับ มาอู้ถึงลำไยช่วงนี้ครับฝากพี่น้องท่านผู้ฟังเนอะ นะครับช่วงนี้ก็ใช้ปุ๋ยได้แล้วครับนะแล้วก็สำคัญคือซูเปอร์จัมโบ้360นะจริงๆซูเปอร์จัมโบ้360ใช้ตั้งแต่ปูนมาละดอกบาน 80% มานะครับดอกบาน 80% มาเดี๋ยวนี้เริ่มนะครับหน่วยเต้าเม็ดข้าวโพดและใส่ปุ๋ยได้ละ ตั้งลุ่มก็ยูเรียบวกกับ46 0ยูเรียบวก15 15 15บางคนก็บอกอาจารย์ใส่ยูเรียมันหล่นกะอันนั้นเป็นยูเรียที่ เกรดบดีนะครับมีไอ้ไบยูเรตเกิน 1% อันเนี้ยหล่น แต่ถ้าเอาใจยูเรียที่มันเกรดดีหน่อยนะครับ นะเกรดดีหน่อยเนี่ยนะครับนะ ก็ไบยูเรตมาถึง 1% นะครับแล้วยิ่ง15 15 15นี่มีปัญหาแล้วผสมกันไม่ได้30 88แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรใช้35 77ยูเรียบวกไป10กิโลพยายามดึงตัวหน้าให้มันเกิน30นะแต่ผมอยากให้ตัวใต้มันอยู่ระดับ9หรือ10นะ8 9 10แล้วถ้าตัวใต้ต่ำกว่า8เอาตัวกลางตัวใต้ต่ำกว่า8นี่มันต่ำไปหน่อยตัวน่องมันบ่ค่อยมีมันบ่ค่อย balance กันในเชิงความต้องการนั่นสารอาหาร นะครับนะแต่ถ้าเอา คือสูตรของผมที่ผมวิจัยมาเป๊ะนะคือ3399เนาะแต่ทีนี้มันบ่มีละ บ่มีก็บ่มีก็คือเฮามันทำละมันทุน นะครับก็เอายูเรีย4600บวก15 15 15ผสมกันจะได้30 88โดยประมาณ แล้วก็เอาโดโลไมต์ผสมนะครับ1ต่อ1นะโดโลไมต์ปั้นเม็ดนะครับถูกดี นะหรือว่าเอาสารปรับสภาพดินดร.นิกรหรือสารปรับปรุง เพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยนิกรเทคโนโลยีเกษตรที่เป็นผงที่เป็นเม็ดก็ผสมไป นะครับหลังจากนั้นก็เอา สารปรับปรุงคุณภาพดินชนิดน้ำนะร่วนดีสารร่วนดีนะสารน้ำร่วนดีเนี่ย นะครับนะ1ฝาต่อน้ำ นะ2ฝาต่อน้ำบัว1เอาโหดทับครับนะเพื่อที่จะป้องกันการระเหยเหมือนเฮาเคลือบคาราเมลแหละ นะครับป้องกันการระเหยเพราะปุ๋ยส่วนใหญ่ที่มันสูญเสียเป็น insensible loss ที่สำคัญคือการระเหย นะการระเหยครับแล้วไปพอปุ๊บเจอตัวนี้ปุ๊บถ้ามันเจอน้ำปุ๊บมันไหลเร็ว พืชได้กินได้ง่ายมันจะซึมซาบได้ดีนะครับซึมซับลงดินได้ดี ครับก็นะครับใส่เข้าไปนะแล้วก็ใส่ นะมันจะได้ประหยัดนะถ้ายิ่งถ้าพ่นซูเปอร์จัมโบ้360พี่น้องเกษตรกรจะประหยัดปุ๋ยได้ 60-70% นะก็ประหยัดเนาะครับจากนั้นก็ตั้งบนก็พ่นซูเปอร์จัมโบ้360 1ขวดไข่ตัวแคล300ซีซีปุ๋ยเกล็ด25 5กิโลน้ำมาสักสันจะบายครับ นะ10วัน12วันเตื้อ10วัน3เตื้อครับ นะจากนั้นมิถุนาประกาศกรกฎาก็เปลี่ยนสูตรใหม่นะสูตรใหม่เนาะฉะนั้นก็ฝากนะครับซูเปอร์จัมโบ้360นะครับนอกจากลำไยแล้วก็ใช้กับทุกพืชนะพริกบะเขือบะเต้าบะแตงมะม่วงลำไยสตรอเบอรี่ยาขึ้นซับยาสูบซับปะมันซับปะหอมซับปะถั่วยางพารานะครับได้หมดครับนะได้หมดเนาะยกเว้นที่ผมไม่ได้ทดลองคือเห็ด นี่แต่ไม่ได้ทดลองนะนอกนั้นได้หมดครับ นะยิ่งที่เพิ่นมาทำ OM เพิ่นเอาไปใช้กับองุ่นนะใช้กับ ผลไม้แถวจันทบุรีนะครับ พวกเงาะพวกทุเรียนนี่ก็ใช้เยอะขึ้นนะครับ แม้กระทั่งยางพาราเนี่ยพี่น้องทางภาคใต้ครับ ใช้ยางพาราเนี่ยพอน้ำยางเยอะมันไปกระตุ้นการสร้างท่อน้ำยางในเนื้อเยื่อเจริญ นะครับต่อน้ำยางจะตรงจะใหญ่หลั่งน้ำยางได้ดีมาก นะครับนะแล้วก็มันคือความสำคัญทั้งใบโดย นะเพราะน้ำยางถ้าใบดีน้ำยางจะเยอะ นะน้ำยางเยอะเพราะใบน้ำยางเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับนะถ้าใบงามต่อ น้ำยางดีนะหน้ายางดีนะปอด นะซึ่งเป็นหน้าที่ของซูเปอร์จัมโบ้360เนาะ ครับพืชเป็นหัวใต้ดินนะครับสปะหอมสปะมันเนี่ยมันถึงสุดยอดครับ พืชล้มลุกผักขี้เมียงทั้งหลายผักไผ่หอมด้วนผักกำปืนหรือผักไฮโดรโปนิกนะมีคนใจเยอะนะครับในกลุ่มของไฮโดรโปนิก ครับนี่คือซูเปอร์จัมโบ้360ครับนะแล้วก็ใช้ควบกับไคโตแคลตลอดเนอะห้ามไปแยกกันนะครับเพราะเป็นคู่ดูโอ นะครับ ครับก็ฝากให้มาหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพคนเนาะเจียวกุหลานดร.นิกร นะครับอันนี้เรื่องของคนฝากเลยครับนะสถานการณ์ความเป็นอยู่ปัจจุบันต้องไปเจอปัญหาเรื่องสุขภาพมากมายก็ฝากอาหารเสริมครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวกุหลานดร.นิกรและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเจียวหลินตึงถังเจียวหลินตึงเจียวกุหลานดร.นิกรสามารถรับประทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้ อีแม่กินยาเบาหวานกินยาความดันกินยาภูมิแพ้กินยากระดิ่งได้หมดเนาะบ่มีปัญหาบ่มีปัญหา กาแฟดร.นิกรครับโอ้โตมันหอม ชงหลังห้องหน้าห้องเดือดร้อนชงหน้าห้องหลังห้องเดือดร้อนแค่รู้ว่าเดือดร้อนอย่างใดลองเอาไปจิ้มครับแล้วจะรู้ว่ามันหอมมันไป <laughs> มันหอมเนาะครับยาสีฟันดร.นิกรหอมเย็นเค็มซ่าปวกนักโอ้โปปอดมันเย็นมันสบายปาก ขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆครับอายุวัณโณสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังขอบคุณครับสวัสดีครับ